ตำรวจสอบสวนกลางเปิดปฏิบัติการ CIB ขยี้มังกรเทารวบสาวไทยร่วมแก๊งจีนเทาเช่าบ้านในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้ง SIM BOX 642 เครื่องเชื่อมโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์ เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ที่อาคารประชาอารักษ์กองบังคับการปราบปรามพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชและทีมงาน แถลงผลเปิดปฏิบัติการ CIB ขยี้มังกรเทานำกำลังเข้าตรวจค้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 11 จุดจับกุมนางสาวจิรพันธ์ประกอบกิจอายุ 30 ปี ตามหมายจับศาลอาญาที่ 5692 2567 ลง 25 พฤศจิกายน 67 และผู้ร่วมขบวนการจำนวน 14 รายเป็นชายไทย 1 ราย ชาวจีน 5 ราย และชาวพม่าอีก 8 ราย ตามหมายจับศาลอาญาข้อหา ร่วมกันทำมีใช้นำเข้านำออกหรือค้าซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต ร่วมกันตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต พร้อมของกลางเครื่อง GSM Gateway หรือ SIM BOX จำนวน 642 เครื่อง คอมพิวเตอร์ 72 เครื่อง โทรศัพท์มือถือ 1,455 เครื่อง ซิมการ์ด 590,000 ชิ้น เครื่องอ่านซิมการ์ด 47 อัน สมุดบัญชีธนาคาร 6 เล่ม สัญญาเช่า 1 ฉบับ PC การ์ดและแผงวงจร 10 ตัว External Storage 1 เครื่องและจาน antenna 1 จานรวม 592,235 รายการ พลตำรวจโทจิรภพกล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจกองปราบปรามได้กวาดล้างเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวน 14 จุดใน 9 จังหวัดทั่วประเทศ สามารถตรวจยึดเครื่องซิม BOX จำนวน 96 เครื่อง Starlink 4 เครื่อง ซิมการ์ด 22,830 ชิ้น จากนั้นได้ขยายผลจนทราบว่านางสาวจิรพันธ์ทำหน้าที่เป็นผู้จัดหาสถานที่ ชำระค่าอุปโภคบริโภคต่างๆรวมถึงเป็นผู้ดูแลการติดตั้งอุปกรณ์ซิม BOX และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ 11 จุด จากการตรวจสอบพบว่ามีชาวจีนสามีนางสาวจิรพันธ์เป็นหัวหน้าแก๊งจึงขออนุมัติศาลออกหมายค้นและหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องก่อนจะเปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นสถานที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน 11 จุด คือในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ 1 จุด อำเภอสันทราย 5 จุด อำเภอสันกำแพง 5 จุด จับกุมผู้ต้องหาพร้อมยึดของกลางได้ดังกล่าว พลตำรวจโทจิรภพกล่าวต่อว่าจากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มแก๊งดังกล่าวมีการใช้อุปกรณ์ซิม BOX ในการประกอบธุรกิจสร้างบัญชีโซเชียลเลียปลอมสำหรับขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์ เพื่อใช้ในการกระทำความผิดรูปแบบต่างๆโดยใช้อุปกรณ์ซิม BOX ส่งข้อความผ่านระบบเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อได้รับข้อความตอบกลับ OTP ผู้ต้องหาจะใช้รหัส OTP ดังกล่าวไปโพสต์ขายในกลุ่มในราคา OTP ละ 1 หยวนหรือประมาณ 5 บาท หลังจากนั้นเมื่อนำ OTP มาสร้างตัวตนหรือบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมแล้วจะใช้อุปกรณ์ที่ดัดแปลงสภาพประกอบกับตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของอัลกอริทึมในระบบรักษาความปลอดภัยทางโซเชียลมีเดีย ทำให้ระบบเข้าใจว่าบัญชีดังกล่าวเป็นผู้ใช้จริงเพื่อให้ผู้ต้องหาสามารถจำหน่ายในราคาที่สูงขึ้น พลตำรวจโทจิรภพกล่าวด้วยว่าจากการสอบสวนนางสาวจิรพันธ์ให้การภาคเสอ้างว่าสามีชาวจีนเป็นผู้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆมา โดยให้ตนเป็นคนเช่าบ้านและจ่ายค่าสาธารณูปโภคเท่านั้น ส่วนผู้ต้องหารายอื่นๆทำหน้าที่เฝ้าบ้านเช่าที่ตั้งอุปกรณ์ SIM BOX เท่านั้น จึงนำตัวผู้ต้องหาและของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำหรับการปฏิบัติการดังกล่าวถือว่าเป็นการตรวจยึด SIM box และซิมการ์ดมากที่สุดในประเทศไทยเป็นการป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ให้หลอกลวงพี่น้องประชาชนซึ่งมูลค่าความเสียหายนับหมื่นล้านต่อปี หากเราจับกุมซิม BOX ได้เหมือนเป็นการตัดช่องทางพวกอาชญากรรมออนไลน์ได้ในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามขณะนี้ได้เร่งติดตามจับกุมนายทุนจีนที่อยู่ระหว่างหลบหนีมาดำเนินคดีต่อไป นอกจากนี้ยังเชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหายังมีการใช้ซิม BOX ในการกระทำความผิดอื่นๆซึ่งจะได้ตรวจสอบเพิ่มเติมโดยละเอียดต่อไป